นาบิล อานานขอทำตามความฝันไปเขย่าบัลลังก์ kickboxing ดวลอิลิยัส เอ็นนาฮาชิ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยระหว่างอิลิยัส เอ็นนาฮาชิปะทะกับนาบิล อานานนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะมาวิเคราะห์กันนะครับ วิเคราะห์ไปตามๆกันนะครับ ออกความคิดเห็นกันได้ แล้วก็คิดไปตามๆกับผมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของผมก็สามารถ donate มาให้ช่องของผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่คนนี้นะครับ ที่ donate ให้ผมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็หลายคลิปอยู่นะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับท่านผู้ชม มาเราก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับทั้งมวยทั้งคู่ก่อนนะครับ ไปที่อิริยัสเอ็นนาฮาชินะครับ คนนี้ไม่ธรรมดานะ เคยเอาชนะซูเปอร์เล็กมาด้วยนะครับ ต่อยใน ONE ไม่เคยแพ้ใครนะครับ ในกติกา kickboxing เขาต่อยมาถึง 5 ไฟต์นะครับ และก็สามารถเอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ฟอร์มการชกไม่ธรรมดาจริงๆ สมที่เป็นนะครับอดีตแชมป์โลก kickboxing รุ่นแบนตัมเวทนะครับท่านผู้ชม ส่วนสถิติการชกของนาบิล อานานในกติกา kickboxing ใน ONE ไม่เคยต่อยนะครับ ไฟต์นี้ก็จะเป็นไฟต์แรกของเขานะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ไม่มีผมจะเอามวยไทยไม่เอามาปนกับ kickboxing นะครับ เพราะว่าต่อยคนละอย่างคนละสไตล์กันนะครับ ก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะ มาต่อไปแล้วก็มาพูดถึงสไตล์การชกของนักมวยทั้งคู่นะครับดิยัสเอนาฮาชินะครับเป็นมวยหมัดหนักนะครับ หมัดหนักเตะแรง แล้วก็มีความเร็วเป็นเลิศนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะสำหรับความเร็วของเขา ตอนเจอกับซูเปอร์เล็กนะครับเขาก็รวดเร็วว่องไวนะครับ วิ่งเร็ว <laughs> ตอนนั้นก็ชนะได้แบบค้านสายตานะครับแต่ก็ถือได้ว่าเขาไม่ได้หมูนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆนะ ส่วนนาบิลอานานะครับ ในกติกา kickboxing ผมก็มองว่าก็อาจจะเป็นมวยที่เน้นระยะห่างนะครับ และก็ดักแทงเข่าเป็นจังหวะจังหวะนะครับ เพราะว่าเขาตัวสูงตั้ง1เมตร95เซนนะครับ โอ้โห โคตรสูงเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเปรียบเหมือนการชกนะครับ ก็เหมือนกับเด็กประถมต่อยกับเด็กอนุบาลนะครับ ประมาณนี้เลย เราก็เริ่มวิเคราะห์กันไปที่เรื่องฝีมือในกติกา kickboxing นะครับ นาบิลก็เคยเป็นแชมป์อยู่นะครับ แต่ไม่ได้แชมป์โลก ONE นะครับ เป็นแชมป์ kickboxing ที่อื่นนะครับ ส่วนอิลิยัสเอ็นนาฮาชิก็เคยต่อยที่ ONE นะครับ แล้วก็เคยเป็นแชมป์โลก kickboxing ด้วยนะ แต่ถ้ามองด้วยเรื่องประสบการณ์นะครับอิลิยัสเอ็นนาฮาชิเขามีฝีมืออาจจะเหนือกว่านะครับในกติกา เพราะว่าเขาต่อย kickboxing มาตลอดนะครับ มีความแบบคุ้นชินกับกติกานี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าเรื่องฝีมือก็ให้เอ็นนาฮาชิไปก่อนนะครับ ต่อไปเรื่องหมัดนะครับ ตัวของนาบิลก็หนักหนักเหมือนกันนะครับเอ็นนาฮาชิก็โคตรหนักนะครับ ถ้าใส่นวมผมก็มองว่ายังเป็นอิลิยัส เอ็นนาฮาชินะครับ เพราะว่าเขาใส่นวมเขาก็น็อกคนได้นะครับ ส่วนนาบิล อานานก็แขนขายาวนะครับ มันก็เลยทำให้เขาสามารถต่อยในระยะไกลได้ ต่อไปนะครับ เข่านะครับ อาวุธมวยตัวนี้ก็จะเป็นเข่านี่โอ้คิดไม่ยากเลยนะครับ นาบิลแน่นอนนะครับ ขาของเขานี่โคตรยาวนะครับ แทงแต่ละทีโอ้โหโคตรเจ็บนะ แทงถึงหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอาวุธที่น่ากลัวสุดๆแล้ว มันไม่มีนวม แถมเขาสูงด้วย สามารถแทงตรงไหนก็ได้เลยนะท่านผู้ชม ไม่จับแทงนาบิลก็ทำได้นะครับ เหมือนกับตอนที่เจอกับซอลินอูนะครับ นาบิลก็ไม่ได้จับเลยนะครับ แทงแบบโยนเข่าโยนเข่าโยนเข่ากระเด็นกระเด็นเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ต่อไปเรื่องความทนทานนะครับ อิลิยัส เอ็นนาฮาชิก็ทนนะครับ นาบิลก็โคตรทนนะครับ นวมเล็กยังทนได้ นวมนับประสาอะไรกับนวมใหญ่นะครับ ก็เลยมองว่านาบิลมีความทนทานเยอะกว่านะครับ สามารถโดนอาวุธได้เยอะกว่า ต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับ โอ้ก็ไม่ยากเลยนะครับ สดมันอยู่ที่สดอยู่แล้วนะครับยังไงก็นาบิล และสิ่งที่ไม่เอามาพูดไม่ได้ก็คือความสูงนะครับ ความสูงนี่ก็ให้ไปที่นาบิลนะครับ ถ้าสูงห่างกัน 10 ถึง 15 เซนนี่ ผมจะไม่เอาความสูงมาวิเคราะห์นะครับ แต่ถ้าสูงห่างกันเยอะมาก ผมก็เลยเอาความสูงมาวิเคราะห์นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการชกนะครับ ความสูงให้ไปที่นาบิลนะครับ ดังนั้นนะครับ คนที่จะชนะในไฟต์นี้ผมก็ยังมองว่ายังเป็นนาบิล อานานนะครับ ถึงจะเป็นการต่อยในกติกา kickboxing ก็ตามนะครับ ผมก็มองว่านวมใหญ่นาบิลทนได้นะครับ ถึงจะโดนบดก็อาจจะโดนเข่าสวนก็เลยก็เป็นได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหโดนฮุกลำตัวแล้วนอน ผมมองว่านวมเล็กเขาโดนต่อยลำตัวยังไม่นอนเลย มานวมใหญ่จะนอนได้ไง ผมมองแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับคู่นี้ฟันธงนะครับ นาบิลมีอัตราชนะ 60% นะครับอิลิยัส เอ็นนาฮาชิ 40% นะครับสำหรับทุกคนคิดว่าใครจะชนะนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม